โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile มาเช่นเคย คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตไอเทมสวมใส่ของอาชีพดาบคู่ หรือ Blader ตัวละครของผมนะครับ ก็เห็นหลายคนบอกว่าอยากดูนะ ผมไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วใช่ไหม น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยว่าหลังจากที่เราไปฟาร์มมาเนี่ย เราได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้าง แล้วก็นี่ครับขิงสักหน่อยแล้วกัน ฉายา The One Who Can Open the Best ฉายา drop เจาะขาวนะครับ เราไป drop เจาะขาวมาแล้ว เรามาดูสวมใส่กันเลยนะ ขอเริ่มจากหูก่อนแล้วกันนะครับ หูเนี่ยผมใช้เป็นหูกาดบวกเก้า Chaos สิบนะครับ ใส่สองข้างนะ แต่ว่าถ้าผมไปลงดันใหญ่ ดันที่ผมดูเลือดไม่ทัน หรือว่าผมต้องไปเจอกับพวกมอนหรือว่าบอสที่มันลด mana นะครับ ผมจะสับเป็นหูแวมบวกเก้า Chaos สิบมานะ มันคือหูสลับนั่นแหละครับ ส่วนคอนะครับใช้เป็นคอบวกสิบแปด กำไลเซียนาหรือกำไลเจาะเกาะนะครับ ข้างนี้จะเป็นคีสิบแปด Chaos สิบ ส่วนอีกข้างจะเป็นคีสิบสี่ แอมสอง Chaos สิบเอ็ดนะครับ ส่วนสร้อยก็จะเป็นสร้อยงูทองนะครับ craft เป็น crit damage หกหกห้า crit สิบเจ็ด Chaos สิบเอ็ดนะ ก็ประมาณนี้นะ stat Charm Ember บวกห้า แล้วก็ไอเทมไฮไลท์นะครับ สุดยอดจักรยานในตำนานใช้มาตั้งแต่เริ่มเล่น <laughs> ใช้มาปีกว่าละ มอไซบูนะครับ ออฟเป็น max max rate epic เป็น rate นะ ไอมอไซคันเนี้ยมันจะได้ stat เป็น max rate สี่ rate แปด แล้วก็ Extreme หนึ่งนะครับ ในอนาคตก็จะเปลี่ยนเป็น พี ดับเบิลยู แหละ แต่ว่าช่วงนี้มันแพง เราก็เลยไปทำอย่างอื่นก่อนนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Effector นะครับ ก็เป็น top ทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Illusion ข้างมิดนะครับ หรือว่าจะเป็น Arc of Fitness Add Damage ส่วน Effector ใหม่นะครับ ของ Buff Doom Blade กับ Vampire Movement เนี่ย ผมยังไม่มีนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นของใหม่โอกาสสุ่มได้ top มันยาก เรารอให้คนที่เขามีทุนนะสุ่มได้ top หรือไม่ก็คนที่ดวงดีๆนะครับ สุ่มได้ top เยอะๆก่อน เราค่อยไปรอซื้อแบบสำเร็จนะ เราจะได้ประหยัดงบแล้วก็ไม่หัวร้อนนั่นเอง แล้วก็จะมีนี่ครับ คุม Palladium Fighter นะครับ Chaos สิบสอง นะ ขัด Fighter บวกสิบแปด Talisman สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า Talisman of Destruction นั่นแหละ ขนทองบวกสิบแปด ขนดำบวกสิบสาม แล้วก็เอ่อ Critical Ring บวกสี่ Chaos เจ็ด Ring of Luck บวกสี่ Chaos เจ็ด Awake Talent Ring Chaos เจ็ด Tempest Ring Chaos เจ็ด นะครับ แหวนก็ยังเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจเหมือนเดิมนะ ทั้งสามวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น crit damage บวกสี่ Luck บวกสี่ Awake Talent เรา drop มาใช้เองฟรีๆหมดเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจจริงๆ ขิงได้ตลอดจริงๆ ไอแหวนสามวงเนี่ย ต่อมาจะเป็นในส่วนของชุดกับอาวุธนะครับ ผมขอเริ่มจากในส่วนของชุดก่อนนะ เริ่มจากหัวนะครับ ผมใส่เป็นหัวครับแมนซิก rate ยี่สิบหก Extreme สอง ดี วาย เจ็ด นะครับ ไอหัวเนี่ยมันก็คือหัว rate ยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ แต่ว่ามัน boost ตันมันก็เลยกลายเป็นหัว rate ยี่สิบหก นะ ส่วนชุดหรือว่าเสื้อนะครับ ก็ใช้เป็น Master Six ออฟยอดนิยมนะครับ M M Max boost ตันนะ มันจะได้ M อยู่ที่ ยี่สิบแปด Max Rate ห้า Extreme สอง ดี วาย เจ็ด ส่วนมือนะครับก็เหมือนกันกับเสื้อนั่นแหละ Master Six แต่ว่ายังไม่ได้ยัด M นะ แต่ในอนาคตจะทำเหมือนกันนี่แหละครับ M M Max นี่แหละ แต่ว่าใบ M ผมหามานานมาก คือกิจช่วงนี้มันไม่ปล่อยใบ M ขั้น High ออกมาเลย เออ เราก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ stat ตอนนี้ที่มันมีนะครับ ก็จะเป็น Max Rate ห้า แล้วก็เป็น M สิบ นะ boost ตันนะครับ รอแค่ยัดใบ M นี่แหละ Extreme สอง ยังไม่ได้ทำนะครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ Extreme สอง แม่งแพง ตอนถูกเราไม่ได้ซื้อไว้นะ แล้วก็ ดี วาย เจ็ด นะครับ ส่วนเท้าก็แน่นอนนะครับ เท้า Shadow นะ M สาม รูนะครับ เป็นหนึ่งในไอเทมที่เร่ง damage ได้ดีมากๆนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับ ผมขอเริ่มจากดาบครับแมนซิกคาตานะก่อน ผมใช้เป็นดาบครับคี damage boost ตัน ออฟเป็นคีคีแอม Extreme สอง ดี วาย แปด ส่วนอีกข้างจะใช้เป็นคาร์แมนมิดทิลเบด คาร์คี damage นะครับ ออฟก็เป็นคี damage Extreme สอง นะ ดี วาย ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็คำถามยอดนิยมนะ ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ออกไปต้องมีคนถามอีกแน่ๆ ผมเจอคำถามนี้บ่อยมากเลยนะครับ อาชีพ Blader เนี่ย เราควรใช้อาวุธเป็นดาบเบดหรือดาบคาตานะใช่ไหมครับสำหรับอาชีพ Blader แล้ว เราสามารถใช้อาวุธได้ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาตานะหรือเบดใช้ได้หมดครับ จะเป็นคาตานะข้าง เบดข้าง คาตานะคู่ เบดคู่ ใช้ได้หมดเลยครับ มันขึ้นอยู่กับงบที่เรามีนะ ถ้าเราเจอเออดาบแบบไหนที่มันถูก และมันคุ้มนะครับ ก็ให้เราจัดแบบนั้นไปเลยครับ จะเบดหรือคาตานะก็ได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ costume เริ่มจาก costume ชุดก่อนนะครับ มันจะเป็นเอ่อออฟเจาะเจาะคิ epic เป็น top คินะครับ ก็คือมันจะได้เจาะเกาะยี่สิบ คี damage สิบสี่ นะ ส่วน costume มอไซค์เนี่ยเป็นออฟเจาะคิคิ epic เป็น top คินะครับ ก็จะได้เป็นคิสิบห้า เจาะเกาะสิบ แล้วก็ออฟปีกนะครับ ออฟจะเป็น M M คิ epic เป็น top คินะครับ มันจะได้เป็น M สี่ คี damage สิบสี่ นะ ส่วนอื่นๆนี่ก็แน่นอนนะครับ สองกล่องนะครับ คุณค่าที่คุณคู่ควร Pool of Neverest Fighter นะครับ ยี่สิบ gem นะ แล้วก็ไอ้นี่ครับ กล่องระดับของโกนะ เก้าสิบห้า gem นะครับ คุ้มมากนะครับ สองกล่องเนี้ย โอเคครับ สวมใส่ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู stat ของตัวละครนะครับ ขอเริ่มที่หน้า damage ก่อนนะ cri rate ของผมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ทับเจ็ดสิบหก นะครับ ถ้าผมกดยาเนี่ย rate ก็จะตันพอดีนะ เป็น เจ็ดสิบหกทับเจ็ดสิบหก นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยพูดไว้ตลอดว่าผมจะเล่น rate อยู่ที่ แปดสิบ ตอนนี้เราก็ค่อยๆทำของขึ้นมา rate ใกล้ถึง แปดสิบ แล้วครับ กับ max rate เนี่ย รออีกสักแป๊บละกัน ส่วนค่า Sort Amp เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะ ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แอคคู หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนค่าอื่นเนี่ยเราสามารถแคปภาพหรือว่าหยุดภาพดูได้เลยนะครับ ถ้าเราสงสัยหน้าไหนนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเออหน้า defense นะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็นเออหน้านี้ครับ จะเป็นพวกดูดเลือดนะ stat ตามนี้ได้เลย เออต่อมาเรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็เลี้ยงมาเองกับมือนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้มา ผมไม่เคยเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงสักครั้งนะ ถึงรูปร่างจะเปลี่ยนไป แต่ว่าออฟข้างในยังเหมือนเดิม ผมแค่เปลี่ยนร่างมาเล่นเฉยๆนะ เออเริ่มจากหน้าแรกนะครับ ก็เหมือนเดิม max cri max cri ดูด mana cri damage attack ดูดเลือด cri damage cri rate กล่องปริศนารอวันรีทิ้งและสุ่มใหม่ defense rate หน้าที่สองก็เจาะเจาะปฏิเสธแอคคูเลือดฟื้นฟูเลือด INT mana ปฏิเสธเออค่ากัน cri damage นะครับ แล้วก็ปฏิเสธแอคคูกัน amp defense attack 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 rate ปฏิเสธค่ากัน amp กัน amp defense กันล้ม normal attack up นะครับ แล้วก็เออปฏิเสธการ stun นะ ประมาณนี้ครับ ยังเหมือนเดิมสัตว์เลี้ยง ส่วนทหารรับจ้างเนี่ย Corrupted นะครับ มีทั้งหมดเลยนะ มันจะเป็นทหารรับจ้างของ quest ใช่ไหมล่ะ มีทุกตัวเลย แล้วก็จะมีหยวน เอลิโอเนล เออส่วนหน้านี้ก็จะมีเป็นสเกลนะครับ สเกลผมตันแล้วนะครับ ก็ผมเป็นอาชีพ Blader นะ สเกลมันเพิ่ม damage ให้กับแบทสองเยอะมากนะครับ คุณค่าที่คุณคู่ควรเหมือนกัน แล้วก็เออผมจะพามาดูกันที่ rune แล้วกันนะครับ rune เนี่ยเออปกติแล้วถ้าเริ่มเล่นใหม่ เขาจะให้slot rune มาที่ สิบหก ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเจาะเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ rune ก็จะมีตามนี้เลย Strength Dex Sort Amp Max Cri ดูดเลือดทั้ง สอง แบบนะครับ ทั้ง Limit Up แล้วก็ Absorb นะ Damage Reduction Attack Attack Rate Defense Rate Cri Damage Int Defense Accu Mana ปฏิเสธ Accu Defense Rate Level สอง กันล้ม rune ปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็ drop มาใช้เองฟรีๆจากดันเทมจีนนะ แล้วก็ Attack Rate Level สอง นะครับไอเนี้ย แล้วก็ rune เจาะเกราะนะครับ rune เจาะเกราะเนี่ยก็ drop มาใช้เองฟรีๆจากดันขวดเขียวเหมือนกัน ส่วน rune ใหญ่นะครับ เรียกได้ว่า เออก็ยังเหมือนเดิมนะไอ้นี่จะเป็น Defense Rate นะครับ ลดเกราะมอนนะ Add Damage เป็น amp นะ rune heal ว่าจะเรียนนี่ลืมสนิทเลย เออ rune ทั้ง สาม แบบที่เป็น rune ใหญ่เนี่ยส่งผลกับมอนหมดนะครับ ไม่ส่งผลกับคนนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Overlord แล้วกันนะครับทุกคน Overlord patch นี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นยากมาก คนที่ทำ Overlord ร้อยตั้งแต่ patch ก่อนหน้า ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณโชคดีมาก ตอนนี้แม่งขึ้นช้าชิบหาย Overlord ของผมตอนนี้อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบแปดนะครับ ผมดองแต้มไว้ด้วยนะครับ ทำไมต้องดองแต้มไว้ใช่ไหม ถ้าผม Overlord แปดสิบเนี่ย ผมจะสามารถอัพหน้าเจาะเกราะให้ตันได้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมดองแต้มไว้นะ รอ แปดสิบ ก่อนค่อยอัพนะครับ ไอ้นี่เป็นหน้าโจมตี ส่วนนี้เป็นหน้า defense นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Merit แล้วกันนะครับ Merit เนี่ย คือผมไม่ค่อยได้ลง war เลยนะ คือผมลง war ลงไปแล้วมันต้องรอ ผมก็เลยไม่ลงนะครับ ช่วงเนี้ย เออ ผมขี้เกียจรอนั่นแหละ มันก็เลยไม่ไม่ขยับเลยแหละ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มทำกันใหม่แล้วกันนะครับ ช่วงนี้นั่นแหละ เราลงไม่ทันนะ แบบบอทก็เยอะด้วย โอ้ ทำใจ ต่อมาจะเป็นในส่วนของฉายานะครับ หรือว่าความสำเร็จนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยละกัน ฉายา patch นี้นะครับ stat ที่เราได้เนี่ย เขาจะเอามารวมกันให้เราดูหมดเลยนะ สังเกตได้จากด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เห็นไหม stat แม่งเยอะมาก stat หลักๆที่ผมได้มานะครับ ก็จะมาจากฉายาเลเวลรวม หนึ่งพันแปดร้อย คาร์ด ยี่สิบ จากกิล แล้วก็จากความสำเร็จจาก dungeon นะ หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ยาวมากนะ เยอะมากด้วย เออ ตอนนี้ผมน่าจะเปิดให้ทุกคนดูเกือบหมดแล้วใช่ไหม rune Overlord Merit ฉายา อ๋อ นี่ไง ปีกนะครับ ปีก patch นี้เนี่ย คงยังไม่มีใครยังไม่เลเวลร้อยใช่ไหม ถ้าใครยังไม่เวลร้อยยังไม่ตันเนี่ย รีบทำเลยนะครับ stat ที่ได้มันคุ้มมาก ได้เลือดหนึ่งร้อย all attack หนึ่งร้อย แล้วก็ได้ defense หนึ่งร้อย แล้วก็สามารถมาอัพ stat ที่หน้านี้ได้ด้วย ในอนาคตนะครับ มันจะมี patch ปีกสองร้อยเข้ามานะ เพราะฉะนั้น patch นี้เนี่ย ต้องรีบทำให้ปีกเลเวลร้อยให้มันตัน และรีบดองยาปีกไว้นะครับทุกคน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสมุดหรือว่าคอลเลกชันนั่นเองนะครับ ไอ้สมุดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เราสามารถเล่นไปทำไปด้วยได้นะครับ คือบางทีเนี่ยเราคิดว่าของบางอย่างมันเป็นขยะ แต่เราสามารถเอามายัดสมุดได้เพื่อเพิ่ม stat ของตัวละครนะครับ stat ที่ได้อาจจะดูเหมือนน้อยนะ แต่ว่าพอมันรวมๆกันแล้วมันเยอะนะครับ สุดท้ายเขาจะวัดกันที่สมุดนี่แหละครับ เออ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ patch นี้มีหลายอย่างเพิ่มเข้ามานะครับ ในหน้า dungeon เนี่ย ส่วนไอ้นี่ก็ เก้าสิบสอง เปอร์ละ รอ rune ดูดเลือดถูกก่อนค่อยเอามายัดนะ ค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าใครที่แบบงบน้อยๆเนี่ย เหมือนผมเนี่ย ค่อยๆทำ ค่อยๆยัดไปครับ เดี๋ยวมันก็เต็มของมันเองแหละครับ นี่ก็เต็ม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 หมดละ อืม ก็สังเกตเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ ปื๊บปื๊บสามสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย พวกนี้ครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะ เออ ก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรม drop rate มาใช่ไหม ถึงผมจะเกลียดดัน ดี วาย นะครับ ผมก็ต้องยอมลงไปทำมันนะ เพื่อให้ได้ค่านี้ครับ Ignore Resist Critical Rate สองเปอร์เซ็นต์ มันเป็นค่าที่ดีนะครับ คนก็ได้ มอนก็ดี บอสก็ดี ค่านี้ มันหายากอะ่ะ มันหาได้จากขนทอง สิบเก้า ขนทอง ยี่สิบ แล้วก็ Costume มอไซค์ที่ผมจะเปลี่ยนในอนาคตนั่นแหละ แล้วก็จากหน้าสมุดตรงเนี้ยมันหายากนะครับ เราควรจะทำไว้มันดีมาก แล้วก็ตามนี้เลยนะทุกคน เออปึ๊บ ประมาณนี้ บางอย่างก็ยังไม่ได้ยัดนะครับ อาบดอนก็ยัดไปละ สามสิบ เปอร์ได้แอมมาสอง นี่ก็ประมาณนี้ นี่ก็ สามสิบ เปอร์ หน้าโลกก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ เกือบเต็มหมดแล้วล่ะ แล้วก็ special นะครับ ส่วนใหญ่วัดกันที่ special นี่แหละ แต่ว่าเราค่อยๆทำเอาแล้วกันนะครับ มันบางอย่างมันแพงอะ บางอย่างผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ช่วงนี้หินถูกยังไม่ได้ยัดเลย ก็ สามสิบ เปอร์ สามสิบ เปอร์ สิบเจ็ด เปอร์นะครับ ไอ้นี่ถ้าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้แอมสองนะ รออีก สามสิบ อันนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆแลกมายัด ค่อยๆแลกมายัดเอานะตรงนี้ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรวะที่เป็นไฮไลท์ใน special พวกหูพวกสร้อยอะไรแบบนี้ครับ เออแหวนอะไรแบบเนี้ย หน้าแหวนเนี่ยผมทำ สามสิบอะนะ ทีแรกว่าจะทำ หกสิบ แต่ช่วงนี้ของบางอย่างมันราคาแพง รอไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็จะทำ หกสิบ ละ สร้อยก็ สามสิบ อันนี้ก็คุ้มมากนะครับ หน้าเนี้ย ถ้าใครที่ทำฉายาเลเวลรวมนะ ถ้าตัวละครคุณถึงเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ทำ quest สัญญาใช่ไหม ไม่ต้องเอาไอ้นั่นไปส่งนะครับ เอามายัดสมุดนะ สามตัว คุณก็ได้แล้วครับ เออ defense สามสิบสาม นะ มันคุ้มมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปเปิดไอเทมสวมใส่นะ ตัวละครเราก็มาไกลกว่าที่คิดมากเลยนะครับ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ช่วงที่ผมแบบเริ่มเล่นเริ่มทำคลิป เลขแดงแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักสองหมื่น แล้วก็มาเป็นสามหมื่นในปัจจุบันนะ กว่าเราจะมาถึงขนาดนี้ได้ก็หนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ จะสองปีแล้วนะ นานมาก เฮ้อ แต่ว่าบางคนคือเขาเล่นจริงจังกว่านี้ เขาไปไกลกว่านี้มากนะครับ เจาะขาวแล้วก็ drop ละ ไอเทม rare หลายอย่างแล้วก็ drop เกือบหมดแล้วนะตัวเนี้ย <laughs> เรียกได้ว่าหนึ่งในตัวดูดดวงนะ เฮ้ย ลืมขิงฉายาเลยนี่ว่า The one who can open the best drop เจาะขาวนะฉายาเนี่ย เอาเรื่องจัดๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ